เปลี่ยนฝาหลัง iPhone สิบสาม Pro Max ด้วยระบบเลเซอร์รุ่นใหม่นะฮะ ถ้าสังเกตดูนะครับ สามารถยิงผ่าน Wireless Charge ได้เลยนะครับ ไม่ทำให้ตัวเครื่องเสียหายนะครับ ถ้าเป็นตัวก่อนทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ หลังจากยิงเสร็จแล้วนะครับ มาดูกันนะฮะ กระจกจะแกะง่ายมากๆนะครับ แค่สะกิดก็หลุดแล้วนะฮะ จากนั้นมาดูฝาหลังที่เราใช้เปลี่ยนกันนะครับ จะใช้เกรดที่ใกล้เคียงของเดิมมากๆนะฮะ สังเกตดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกรดไม่ดีฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ทางร้านใช้นะครับ สีตรงนะ ตรงเลนส์กล้องจะเป็นงานชิ้นเดียวนะครับ เกรดไม่ดีแบบนี้จะเป็นสองชิ้นนะฮะ มาประกบกันนะครับ อันนี้ก็กระจกออกแล้วก็เคลียร์ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะฮะ กาวที่ทางร้านใช้นะครับ จะเป็นกาวเดิมโรงงานนะฮะ ใช้ตัวเครื่องยิงเส้นกาวแบบนี้นะฮะ เป็นจุดเดิมๆ จุดเดียวกับโรงงานนะครับ ถามว่าดีสุดไหมไม่ทราบนะครับ ผมแค่ทำให้เหมือนกับที่โรงงานทำมาให้มากที่สุดนะฮะ ถึงเครื่องมือจะแพงก็ไม่เป็นไรครับ ให้ผลงานออกมาดีก็พอนะฮะ ติดกาวเสร็จแล้วก็เข้าเครื่องอัดกันต่อนะฮะ ทางร้านจะใช้เครื่องอัดแบบนี้นะฮะ เพื่อให้งานออกมาดูดีที่สุดนะฮะ และมีความคงทนที่สุดด้วยนะครับ เพราะถ้าฝาหลังจะแตกก็แตกตั้งแต่ตอนอัดนี้แล้วนะฮะ ถ้างานไม่ดีนะครับ เข้าเครื่องอัดแตกแน่นอนนะครับ มาดูผลงานกันนะครับ หลังจากเข้าเครื่องอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ฝาหลังสีตรงกับของเดิมนะครับ ความสวยความเรียบเนียนนะฮะ อย่างที่เห็นในภาพเลยนะครับ ทุกขั้นตอนของทางร้านนะครับ ถ้าลูกค้าสังเกตนะผมจะเน้นใช้เครื่องมือเป็นหลักนะฮะ เพื่อให้ผลงานมันออกมาดีที่สุดนะฮะ ทางร้านจะเน้นงานคุณภาพแบบนี้นะครับ ซ่อม iPhone ภูเก็ต ที เค Mobile Service ขอบคุณครับ